สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติ
สาธุ
ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ ปัณณรสียาจะปะกะพุทธมี กาลาพุทเท ปัญญาตาสัทธัมมัสสวนาเน อัตถมิโห ยังทานิสัมปัตตาภิรักขิตา เตนายังปริสาธัมมังโสตุมิทัสมาคตา สาธุไอโยภิกขุสังโฆกโรตุธัมมเทศนัง อายัญจะปริสาสัพพาทิกตวาสุนาสุขันตุติ
สุภมัสดุพระพุทธศาสนายุกาล จำเดิมแต่ดับขันธปรินิพพาน แห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น บัดนี้ล่วงแล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระพรรษา เป็นปัจจุบันสมัยสุรทินที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ตรงกับวันอังคารขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนเดือนสิบ จำเดิมแต่ดับขันธปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น มีในอันบัณฑิตกำหนดนับได้ด้วยประการฉนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นาลาคิลิงคะชวลังอติมัตตภูตัง ทาวัคคิจักกมัสนีวสุธารุนันตัง เมตตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานีติณ บัดนี้จักได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา ในชัยมงคลคาถา พรรณนาถึงชัยชนะ ขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่มีต่อปัจจามิตร คือพญาช้างนาลาคิรีตัวซับมัน เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญา และส่งเสริมศรัทธาปสาทะ วิริยะและความเพียรในการทำความดี แด่สาธุชนพุทธบริษัท ผู้ใคร่ต่อการฟังธรรมทั้งหลายเป็นลำดับไป พระธรรมเทศนาที่หยิบยกขึ้นมาแสดงในวันนี้ มีเนื้อหามาใน นาลาคิริสูตร พรรณนาถึงชัยชนะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่มีต่อพญาช้างนาลาคิรี ตัวเมามายเพราะพิษสุรา ซึ่งพระเทวทัตปล่อยมาเพื่อจะให้ทำร้ายพระพุทธองค์ เป็นเรื่องที่ท่านรจนาขึ้นเป็นบทคาถาที่สามในชัยมงคลคาถานี้ มีเนื้อความตามพระบาลีว่า นาลาคิลิงคชวรังอติมัตตภูตังเป็นต้น <coughs> มีใจความว่า อันว่าสมเด็จพระบรมศาสดาจอมมุนี ทรงทรงผจญพญาช้างนาลาคิรีตัวประเสริฐ ตัวบังเกิดทรัพย์มันเมามายยิ่งนัก วิ่งไปทำลายล้างทุกสิ่งที่ขวางหน้า ประดุจไฟไหม้ป่า รวดเร็วและเหียบหาน ดุจจักผันและสายอสุนีบาต ทรงพญาช้างนั้นด้วยการแผ่ไปซึ่งเมตตาจิต ด้วยเดชะแห่งชัยชนะของผู้มีพระภาคเจ้านั้น ขอชัยชนะอันเป็นมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านดังนี้ มีเนื้อความโดยพิสดารว่า สมัยหนึ่งเมื่อครั้งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงประทับสถิตสำราญอยู่ในวิหารเวฬุวัน เมืองราชคฤห์ พระภิกษุเทวทัต ผู้เป็นพระเชษฐาแห่งพระนางพิมพา มารดาของราหุล ออกบวชจากโกริยวงศ์กษัตริย์ฝ่ายมารดาของพระผู้มีพระภาคเจ้า ภายหลังได้ดูความโลภ ในลาภสักการะครอบงำ ปรารถนาที่จะกำจัดพระบรมศาสดาแล้วขึ้นปกครองหมู่พระสงฆ์เอง จึงคบคิดกับพระเจ้าอชาตศัตรู หาอุบายเพื่อปลงพระชนม์พระผู้มีพระภาคเจ้า สิ้นสามครั้งสามครา แต่ก็ไม่อาจทำอันตรายแก่พระพุทธองค์ โดยครั้งที่หนึ่ง ได้จ้างวานนายขมังธนูสี่คน ให้ไปล่อประหารพระผู้มีพระภาคเจ้า ให้สิ้นชีพด้วยธนูอาบยาพิษ แต่นายขมังธนูทั้งสี่ พอได้ฟังพระธรรมเทศนา ก็ก็ได้ดวงตาเห็นธรรม ถึงซึ่งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะ พระเทวทัตนั้น ครั้นอุบายแรกไม่สำเร็จก็แอบขึ้นไปบนเขาคิชกูฏบรรพต แล้วกลิ้งก้อนศิลาลงมา หวังจะให้ทับพระพุทธองค์เสียให้แหลกลาน ก้อนศิลานั้น กลิ้งลงมากระทบกับแผ่นศิลาเบื้องล่าง แตกกระจายเป็นสะเก็ดน้อยใหญ่ กระทบพระบาทของพระผู้มีพระภาคเจ้า ยังพระโลหิตให้ห่อขึ้น การประทุษร้ายพระพุทธเจ้าจนถึงทำพระโลหิตให้ห่อขึ้นเช่นนี้ ท่านจัดเป็นอนันตริยกรรม ถือเป็นกรรมหนักที่สุดในพระพุทธศาสนา ถึงกับห้ามสวรรค์ห้ามนิพพาน พระเทวทัตครั้นไม่สามารถที่จะปลงพระชน พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ด้วยอบายตามที่กล่าวมาแล้ว จึงมาคิดว่า <coughs> ธรรมดาบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งในโลกนี้ พอได้พบเห็นรูปโฉมของพระสมณโคดม ตลอดถึงวรรณะผิวพรรณอันผ่องใส และพระพักตร์อันประกอบด้วยเมตตาแล้ว ก็มักจะเกิดความเลื่อมใส รักใคร่ ไม่สามารถที่จะประหารชีวิตแห่งสมณะโคดมได้ แต่ถ้าเป็นสัตว์เดรัจฉานที่ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษแล้ว เห็นจักสามารถฆ่าได้เป็นแน่แท้ เมื่อคิดได้ฉะนี้แล้ว จึงเข้าไปหานายควานช้าง ของพระเจ้าอชาตศัตรู แล้วกล่าวว่า อันตัวเรานี้ เป็นผู้มีอำนาจ สามารถที่จะยังท่านให้มีตำแหน่งสูง และบริบูรณ์ด้วยทรัพย์สมบัติได้ หากท่านปฏิบัติตามคำของเรา แล้วเอ่ยถามถึงช้างตัวที่มีพละกำลังสูงกว่าช้างทั้งมวล ทีนั้นนายควานช้างประจำราชสำนักจึงกล่าวว่า พญาช้างชื่อว่านาลาคิรี ตัวมีกำลังมหาศาล สูงใหญ่ดุจขุนเขา ทั้งกำลังตกมัน เป็นสัตว์ที่สามารถที่จะขยี้คนนับพันให้ย่อยยับไปในพริบตา ฝ่ายพระเทวทัต พอได้เห็นพญาช้างนาลาคิรี ก็รู้สึกพอใจเป็นยิ่งนัก ทางกล่าวสั่งแก่นายควานช้างว่า ในวันพรุ่งนี้เช้า พระสมณะโคดมจักดำเนินมาสู่ตอกนี้เพื่อบิณฑบาต ทีนั้นท่านจงปล่อยพญาช้างนาลาคิรีเข้าไปสู่ตอก ยังพญาช้างนี้ จงให้บทขยี้พระสมณะโคดมนั้นเสีย เมื่อสั่งเช่นนี้แล้วจึงเสด็จหลีกไป ครั้นถึงเวลาใกล้รุ่งของวันนั้น พระบรมศาสดาทรงนั่งสมาธิเข้าฌานสมาบัติ แผ่ข่ายคือพยานออกไปตรวจดูซึ่งสัตว์โลก ก็ทรงทราบเหตุที่พระเทวทัตจะปล่อยพญาช้างนาลาคิรี ออกมาเพื่อทำอันตรายแก่พระองค์ จึงทรงดำริว่า เราจักทรมานพญาช้างนาลาคิรีนี้ ให้เสื่อมคลายหายจากความพยศดุร้าย ให้กลายเป็นสัตว์สงบเพื่ออนุเคราะห์แก่พญาช้างนั้น เมื่อทรงพระดำริเช่นนี้แล้ว จึงทรงครองจีวรถือบาตร เสด็จเข้าสู่นครราชคฤห์เพื่อบิณฑบาต พร้อมด้วยภิกษุเป็นอันมาก ฝ่ายนายควานช้างครั้นแลเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมด้วยภิกษุทั้งหลาย ดำเนินเข้าสู่ตอกที่กำหนดไว้แล้ว ก็นำสุราที่มีฤทธิ์แรง มากอกให้พญาช้างนาลาคีรีดื่ม สิ้นทั้งหมดสิบหกกระออม แล้วหวดด้วยแส้อย่างแรง ยังพญาช้างนั้นให้วิ่งเข้าสู่ตอกที่พระพุทธองค์ ทรงเสด็จบิณฑบาตอยู่ พญาช้างนาลาคีรีนั้น กลายเป็นสัตว์เมามายด้วยฤทธิ์สุรา เป็นสัตว์ดุร้ายยิ่งนัก ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า วิ่งไปประดุจประหนึ่งไฟป่า ที่โหมกระหน่ำด้วยแรงลม บังเกิดเสียงแตกตื่นโกลาหล ดังสนั่นหวั่นไหว ปานประหนึ่งเสียงอสุนีบาต รวดเร็ว และแรงดั่งลมพายุ มนุษย์ทั้งหลายเมื่อเห็นเหตุนั้น ต่างพากันอกสั่นขวัญหาย หนีเอาตัวรอด ขึ้นไปบนบ้านบ้าง บนปราสาทและต้นไม้บ้าง เพราะกลัวต่อความตาย พญาช้างนั้นได้วิ่งไปตามตอก พอลอยพอแลเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เสด็จมาแต่ไกล ก็ชูงวง ขึ้นแผดเสียงกัมปนาท วิ่งตรงเข้าไปหาพระพุทธองค์ ด้วยกำลังอันกล้า ฝ่ายภิกษุทั้งหลาย พอเห็นพญาช้างนาลาคิรี วิ่งตรงใกล้เข้ามาเช่นนั้น ก็พากันสะดุ้งหวาดกลัว กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้า ให้เสด็จหลบหนีไปที่ปลอดภัย ทีนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า มาเถิดภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายอย่ากลัวเลย เพราะขึ้นชื่อว่าตถาคตแล้ว ย่อมไม่ปรินิพพาน ด้วยความพยายามของผู้อื่น แล้วจึงเสด็จดำเนินเผชิญหน้ากับพญาช้างนาลาคิรี คราวนั้นประชาชนทั้งหลายผู้หนีไปบนปราสาทบ้าง บนเรือนบ้าง ต้นไม้บ้าง พวกที่ไม่มีศรัทธาประกอบด้วยมิจฉาทิฏฐิ ต่างก็โจษจันกันว่า เราทั้งหลายจักได้เห็นพญาช้างนาลาคิรี ย่ำยีสมณะโคดมสิ้นชื่อณบัดเดี๋ยวนี้ ส่วนพวกที่มีศรัทธาเป็นสัมมาทิฏฐิ ต่างพากันกล่าวว่าท่านผู้เจริญทั้งหลาย บัดนี้เราทั้งหลาย จักได้เห็นเหตุอัศจรรย์ อันเกิดแต่อานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า เมื่อพญาช้างนาลาคิรี วิ่งเข้ามาใกล้พระพุทธเจ้า พระอานนท์เถระอุปถากได้สละชีวิตของตน ออกไปยืนเบื้องหน้าพระพักตร์ด้วยคิดว่า ก่อนที่ช้างจะทำร้ายพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็จงทำร้ายเราก่อนเถิดดังนี้ ลำดับนั้นสมเด็จสมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเอ่ยพระดำรัสตรัสให้พระอานนท์หลีกไปอยู่ณเบื้องหลัง ครั้นแล้วจึงแผ่เมตตาจิต อันไม่มีที่สิ้นสุด ไปสู่ดวงใจของพญาช้างนาลาคิรี ยังดวงใจอันเหี้ยมหาญด้วยโทสะร้าย อันเกิดแต่น้ำเมาสิบหกกระออม ของพญาช้างให้อ่อนโยนลง แม้ความเมาด้วยฤทธิ์สุราทั้งสิบหกกระออมก็เหือดแห้งไป ดังหยดน้ำ บนกระเบื้องอันร้อน พญาช้างกลับได้สติ สางจากความเมาเป็นสัตว์หยุดนิ่ง ลดลงซึ่งงวงอันชูชัน ยืนสงบอยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ลำดับนั้นพระศาสดาจึงทรงเหยียดพระหัตถ์ออก ยกขึ้นลูบงวงของพญาช้าง แล้วเอ่ยพระโอษฐ์ตรัสสอนด้วยพระสุรเสียงอันประกอบด้วยความกรุณาว่า ดูก่อนนาลาคิรี อันว่าเจ้านี้ เป็นสัตว์เดรัจฉาน มีโอกาสได้พบพานพระตถาคตผู้เช่นกับด้วยเราเช่นนี้ ถือเป็นกุศลของเจ้า ตถาคตนี้ มีอุปมาเหมือนพญาคชสารตัวประเสริฐ เพราะประกอบด้วย คุณ มีอรหันตคุณเป็นต้น การที่เจ้าจะประทุษร้ายต่อตถาคตนั้น จึงไม่เป็นการสมควรเลย ดูก่อนนาลาคิรี จำเดิมแต่นี้ไป เจ้าอย่าได้เป็นสัตว์ดุร้าย เที่ยวประหารผู้อื่น จงอุตส่าห์ตั้งใจให้บริสุทธิ์ ประกอบด้วยความเมตตาเถิด ดังนี้แล้วจึงตรัสพระคาถาว่า มากันชนะ นาคะปราเป็นต้น มีใจความว่าดูก่อนนาลาคิรี เจ้าอย่าได้ทำบาปอกุศลเลย เพราะขึ้นชื่อว่าอกุศลนี้เป็นเหตุแห่งทุกข์ เจ้าจงรักษาใจให้ผ่องใส อย่าให้มีโทษประทุษร้าย จงหมั่นเจริญเมตตาให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อเจ้าทำได้เช่นนี้แล้ว ขันดับจิตสิ้นชีพไป เจ้าจักได้ไปเกิดในสุคติ เพราะความทุกข์ร้อนทั้งปวง ย่อมถึงความดับสูญไปได้ด้วยความด้วยอาศัยความเมตตาดังนี้ เมื่อสิ้นสุดกระแส แห่งพระธรรมเทศนาของพระผู้มีพระภาคเจ้า พญาช้างนาลาคิรีได้เกิดปีติโสมนัสซาบซ่านไปทั่วสารพางกาย จึงเอางวงลูบพระบาทของพระพุทธองค์ แล้วยก ขึ้นจดลงบนกระหม่อมของตน ย่อตัวลงทำความเคารพ จากนั้นถอยหลังออกไปชั่วขณะหนึ่ง ยืนแลดูพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วจึงหันหลังกลับไปสู่โรงช้างอันเป็นที่อยู่ของตน ฝ่ายมนุษย์ทั้งหลาย ได้เห็นเหตุอัศจรรย์เช่นนั้น ต่างพากันโห่ร้องด้วยความยินดีปรีดา โปรยปลายบุปผามาลัย น้อมสักการะบูชาชัยชนะของพระพุทธองค์ในกาลครั้งนั้น เนื้อเรื่องอันมีมาในนาลาคิริสูตรก็สิ้นลงด้วยประกาศฉนี้ เทศนาวสาเน ในการที่สุดลงรอบแห่งพระธรรมเทศนา ด้วยเดชานุภาพแห่งพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ และพระสังฆคุณ ตลอดถึงอำนาจแห่งคุณความดีที่ท่านทั้งหลายได้สั่งสมแล้ว จงดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุข ความเจริญ ปราศจากอุปัทวะอันตราย มีชัยชนะต่ออริศัตรู ที่เข้ามาเบียดเบียน ดังพระจอมมุนีบรมศาสดามีชัยต่อพญาช้างนาลาคิรี รุ่งเรืองด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณธนสารสมบัติจงทุกประการเทอญ แสดงพระธรรมเทศนามาก็สมควรแก่เวลา เอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้
สาธุ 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 อาหังพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังคตา อุปาสิกัตตังเทเสสิงภิกขุสังฆสะสัมมุขะ ธัมมัง มังเอตังสรณะมุตตมัง เอตังสรณะมาคัมมะสัพพะทุกขาปมุญเจเยยะถาพลังเจนะสัมมาสัมพุทธัสสาสนังทุกขานิสัทธาเสวะภาคีนิสังอนาคเต
ยะถาวาริวหาปุราปะริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถา มณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย
ยกมาด้วย
แล้วเดี๋ยว